โค้ชโนเนมอนาคตไกลแห่งพรีเมียร์ลีก graham potter
ข่าวเร็ว ฉับไว แม่นยำ ตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ StepGuru โดย Razor Bench ในวันนี้นะครับ โอ้โห เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผม ผมว่าถ้าใครได้ดูเกมที่แมนยูนั้นบุกไปเจอกับไบรตันโฮฟอัลเบียนก็คงจะงงสกอร์ใช่ไหมล่ะครับ บางคนเนี่ยโหแบบไม่ได้ดูไง ตื่นมาดูสกอร์ เฮ้ย โหขยี้ตาแรงๆเลย ไม่ใช่ชาเก้ศูนย์สี่ เป็นแมนยูก็ สี่ศูนย์ ได้นะครับผมสำหรับผลงานของไบรตันในฤดูกาลนี้ครับ ต้องบอกว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ลุ้นไปเตะบอลยุโรปแต่อย่างใดครับ แต่ให้รู้จักผลงานแท็กติกแผนการเล่นจากตัวผู้เล่นที่ไม่ได้มีซุปตาร์นะฮะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยขับเคลื่อนทีมด้วยทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมกับการเล่นที่สุดมีวินัยตามแผนของเฮดโค้ชอย่าง graham potter และถ้าย้อนกลับไปเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมาครับไบรตันเนี่ยถึงแม้จะเป็นทีมเล็กแต่ผลงานสุดว้าวมากๆนะครับพวกเขาเนี่ยเคยขึ้นมาอยู่ที่ หก ของตารางเลยนะครับมีแต้มเท่ากับแมนยูเอเวอร์ตันกันเลยทีเดียว ซึ่งก็ต้องชื่นชมนะครับการเสริมทัพของ graham potter ที่ได้รับการสนับสนุนจากโทนี่บรูมเจ้าของทีมจอมทุ่มนั่นเองนะครับในฤดูกาลนี้ก็ทางฝั่งของไบรตันเนี่ยได้เสริมตัวเข้ามาดีๆครับมันจะเป็นเอนอกเอ็มเวปูเอยหรือว่าจะเป็นทางด้านของคาโอรุมิโตมะมาคูคูเรนยาอาดาลาซิมาอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าดึงเข้ามาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเลยครับแม้ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยฟอร์มของไบรตันอาจจะมีหลุดไปบ้างครับแต่พวกเขาเนี่ยก็ยังเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้จนตอนนี้ครับขึ้นมาอยู่ที่ เก้า ของตารางและสามารถต่อกรกับทีมใหญ่ๆได้หลายทีมเลยนะครับเสมอกับอาร์เซนอลบ้างเสมอกับลิเวอร์พูลเสมอกับเลสเตอร์บ้างเสมอกับเชลซีบ้างชนะสเปอร์บ้างชนะแมนยูบ้างโดยเฉพาะแมนยูนี่หนักเลยนะครับโดนไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์และแน่นอนครับต้องชมยอดโค้ชโนเนมอย่าง graham potter ทีนี้ครับรู้จักกับเขาคนนี้กันสักนิดแล้วกันนะครับชื่อเต็มคือเกรแฮม สตีเฟนพอตเตอร์ครับเกิดเมื่อ ยี่สิบ พฤษภาคมในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ตอนนี้อายุ สี่สิบหก ครับก็ใกล้จะ สี่สิบเจ็ด แล้วนะอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ครับเกิดที่ซอริฮูครับที่ประเทศอังกฤษนะครับเขาคนนี้เป็นอดีตแนวรับครับเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายและก็เขาคนนี้ครับเล่นฟุตบอลอาชีพกับเบอร์มิงแฮมตอนอายุ สิบเจ็ด ปีครับช่วงรุ่งๆเนี่ย graham potter ถูกจับตามองเป็นอย่างมากครับเขาคนนี้เนี่ยเคยก้าวไปทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด มาแล้วด้วยครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็สามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวครับต้องวนเวียนค้าแข้งกับสโมสรระดับล่างหลากหลายทีมเยอะแยะมากมายครับเขาเล่นถึง สิบเอ็ด ทีมเลยครับแต่ว่าก็ไม่รุ่งกับการเป็นนักเตะเลยจนท้ายที่สุดครับแขวนสตั๊ดในวัย สามสิบ ปีเท่านั้นกับแมคคาฟิลด์ทาวน์หลังจากนั้นครับ graham potter เนี่ยหันไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีครับแล้วก็มีโอกาสรับหน้าที่พัฒนาทีมฟุตบอลระดับมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็เป็นผอ.การฝ่ายเทคนิคของทีมฟุตบอลหญิงของทีมชาติกาหน้าบรรลุศึกฟุตบอลโลกในปี สองพันเจ็ด อีกด้วยนะครับทำให้เขาคนนี้ครับเริ่มเป็นที่รู้จักในแวดวงฟุตบอลมากยิ่งขึ้นก่อนจะรับคำแนะนำครับจากแกรมโจนครับผู้ที่เป็นเพื่อนสนิทให้เดินทางในการเป็นผู้จัดการทีมให้กับทีมออสเตอร์ซุนในระดับดิวิชั่นสี่ของวงการฟุตบอลสวีเดนณตอนนั้นนะครับในปี สอง องพันสิบ ค่อยๆเก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆครับแล้วก็ตลอดระยะเวลา แปด ปีครับที่สวีเดนเนี่ยเขาได้สร้างผลงานระดับพักการเยอะแยะมากมายครับโดยการพาออสเตอร์ซุนทีมนี้เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดได้ในที่สุดนะครับและก็ใช้เวลา ห้า ปีครับพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยภายในประเทศสวีเดน แล้วก็คว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่ายูโรปาลีกได้เป็นครั้งแรกประวัติศาสตร์ก็จะตกรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายครับด้วยการแพ้ต่ออาร์เซนอลไปนะครับส่วนผลงานของเขาเนี่ยกับออสเตอร์ซุนนะครับก็สามารถคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งได้ดิวิชั่นสองได้แล้วก็สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยของประเทศได้นะครับแล้วก็คว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมประจำปีของลีกสวีเดนถึงสองครั้งนะครับแล้วก็คว้ารางวัลยอดเยี่ยมของ Swedish Sport Award ของโค้ชนะครับไปหนึ่งครั้งเลยทีเดียวนะครับจากนั้นมาครับจากผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สวีเดนนะครับก็กลับมาที่อังกฤษครับมาคุมสวอนซีซิตี้เป็นนายใหญ่แห่งถิ่น Liberty Stadium ครับแล้วก็พาทีมเนี่ยจบที่ สิบ ของตาราง แล้วก็สร้างเซอร์ไพรส์นะครับไปถึง เอฟ เอ คัพในรอบแปดทีมสุดท้ายครับก่อนที่จะแพ้ต่อแมนซิตี้ไปจากผลงานที่โดดเด่นแบบนี้ครับโทนี่บรูมครับเจ้าของทีมของไบรตันเนี่ยก็ดึงเขามาคุมทัพในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบครับเป็นนายใหญ่แทนที่ของคริสนิวตันปีแรกเนี่ยรอแรกครับจบที่ สิบห้า ของตาราง แต่ว่าพอเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยผลงานก็อ่าเหมือนจะร่วงลงนะครับจบที่ สิบเจ็ด บ้างจบที่ สิบหก บ้าง แต่ฤดูกาลนี้ครับผลงานของไบรตันดีขึ้น แล้วก็โดดเด่นถูกจับตามองมากยิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญครับค่าเหนื่อยของ graham potter เนี่ยน้อยเพียงแค่ สองหมื่นพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นต้องบอกว่าเป็นค่าเหนื่อยที่น้อยมากๆและเขาคนนี้ยังไม่ใช่โค้ชนะครับยังเป็นเฮดโค้ชอยู่เลยนะครับคือเฮดโค้ชเนี่ยคือมีหน้าที่รับเพียงแค่คุมทีมลงเตะกับซ้อมเท่านั้นจะไม่มีอำนาจเด็ดขาดในทีมอะไรเลยนะครับจะโดนไล่ออกปลดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าล่าสุดครับจากการรายงานของแมตต์ลอนะครับผู้สื่อข่าวจากเทเลกราฟเชียร์หนึ่งของเชลซีที่เป็นสายลอนดอนนะครับรายงานว่า graham potter เนี่ยได้รับการสนใจจากท็อตแนมฮอสเปอร์ครับแล้วก็เล็งว่าคนนี้แหละเป็นเบอร์หนึ่งที่จะไปแทนที่ของอันโตนิโอคอนเต้ที่อาจจะไปคุมปารีสแซงต์แชร์แมงในฤดูกาลหน้าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับคิดเห็นอย่างไรกับ graham potter คนนี้ครับแท็กติกเขาเป็นอย่างไรชื่นชอบนักเตะคนไหนหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับว่าเขาคนนี้ใช้นักเตะได้เป็นอย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นมาร์คูคูเรนยาปาสกาลกรอสเอยหรือว่าจะเป็นแดเนียลเวเบกตาลิกแลมตี้รอสซาโอ้เยอะแยะมากมายครับนักเตะอาจจะแบบ no name แต่แผนการเล่นนั้นยอดเยี่ยมนะครับมีพวกลุยส์ดังหรือว่าจะเป็นอีฟบิซูมาไคเซโดหรือว่าจะเป็นทางด้านของโรเบิร์ตซานเชสแต่ละคนชื่อไม่ได้โด่งดังแต่ผลงานยอดเยี่ยมนะครับผมก็ต้องชื่นชม graham potter คนนี้ครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของ StepGuru กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เซเบลลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สมัครใหม่ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝาก หนึ่งร้อย รับ สองร้อย คืนค่าคอม ศูนย์จุดเจ็ด ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ เล่นเสียจ่ายครึ่ง at StepGuru